สวัสดีครับทุกคน พบกับ forfun Channel สูตรเปิดแพ็ค Iconic Moment Fc Bayern Munich ครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ทดลองสูตรของ น้อง กันจิรายุจำปาสัก จากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ และ น้องโจ กิติพงษ์เพชรเสน จากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ขอบคุณทุกๆ ไอ ดี ทดลองสูตรนะครับ เนื่องจากว่า ผม มีธุระด่วนนะครับ ต้องเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยลงคลิปช้าเนาะ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะรอสูตรลูมินิเก้อยู่นะครับ ทุกคนครับผมเชื่อว่า สูตรที่เราใช้กันอยู่ หรือแนวทางที่เราใช้กันอยู่นะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วครับ ก็ทุกๆสูตรมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปเนาะ บางครั้งมันก็ได้ตัวที่ไม่ไม่ตรงกับ ตามคลิปตามสูตรนะครับ เพราะว่าเราเราเลือกตัวที่อยากให้ออกไม่ได้เนาะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ หลายๆคลิปหลายๆสูตรที่ผ่านมาเนาะ ก็เห็นได้ว่าหลายคนใช้ตามคลิปตามสูตรแต่เปิดได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่แน่ครับ อาจจะใช้คลิปนี้แล้วเปิดได้บาง ไอ ดี เปิดได้ลูมินิเก้ก็ได้เนาะ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็ดัดแปลงให้เข้ากับ ไอ ดี ของตัวเองนะครับ ยืนยันและ ทบทวนสเต็ปกันอีกครั้งนะครับ ก่อนเข้าไปเปิดสูตรให้เข้าไปเล่นออนไลน์ก่อนนะครับ matchday ยังไม่มาเนาะ ถ้ามาก็พรุ่งนี้นะครับวันศุกร์ ก็เข้าไปเล่น อีเวนต์ก่อนก็ได้นะครับ เข้าไปเล่นออนไลน์ก่อนก็ได้ที่มีรางวัลเนาะ หรือว่าไม่มีเวลาจริงๆก็เปิดบอลทองทิ้งนะครับ การ์ดบอลทองสามใบนะครับ เปิดทิ้งเลยนะครับสามใบเก็บไว้ คนที่เคยเปิดทิ้งทิ้งขว้างๆเพื่อเอานักเตะไปย่อยขายนะครับ ก็แนะนำให้เก็บไว้ก่อนเพื่อเปิดใช้เปิดกับสลับ เปิด iconic moment นะครับ เพราะมีประโยชน์เนาะ คลิปนี้มาแบ่งสูตรให้สองสูตรนะครับ เป็นสูตรที่ได้ ซาบีอลองโซทั้งสองสูตรเนาะ แต่ก็ยังไม่แน่ครับ เหมือนกับที่บอกไว้นั่นแหละครับ อาจจะได้ตัวอื่นก็ได้เนาะ บาง ไอ ดี นะครับ ก็อยากให้ได้ทุกๆ ไอ ดี แต่ว่าคงเป็นไปไม่ได้ครับ สูตรลูมินิเก้มาแน่ครับ แต่ช้าหน่อยเนาะ คืนนี้น่าจะมีสูตร ของลิซ่าลาซูลงไปก่อนนะครับ ต่อจากซาบีอลองโซนะครับ ก็ น่าจะทันคืนนี้นะครับ แต่ถ้าทันลูมินิเก้ผมก็จะลงให้คืนนี้เลย แต่ถ้าไม่ทันก็คงเป็นพรุ่งนี้นะครับ สูตรแรกเป็นของน้องกันจิรายุจำปาสักครับ จังหวัดกำแพงเพชร เปิดดูข้อมูล เลวันดอฟสกี้ครับหนึ่งครั้ง แล้วก็เปิดดูข้อมูลลิซ่าลาซูครับหนึ่งครั้ง และไปจบที่เปิดดูข้อมูล ซาบีอลองโซครับสองครั้ง นะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง ผลที่ได้คือได้ซาบีอลองโซมานะครับ ไม่แน่ครับ ไอ ดี อื่นอาจจะได้ลูมินิเก้ก็ได้นะครับ ก็นำไปลองนำไปเป็นแนวทางเพื่อปรับใช้ กับ ไอ ดี ตัวเองดูนะครับ ถ้าไม่มาก็หยุดเนาะ ให้งบอยู่ประมาณ ไอ ดี ละ หกถึงเจ็ดร้อย ทองครับ เปิดลองเปิดสลับกับสูตรอื่นดูนะครับ ถ้าไม่มาก็หยุดครับ แต่ถ้าดื้อ หรือว่า คนนี้พี่รักทีมนี้พี่ชอบ อยากจะเอาก็ ลุยกันต่อครับ ก็ต้องลงทุนให้ โคนามิกันหน่อยนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี แรกนะครับ ที่เปิดได้ซาบีอลองโซ ส่วน ไอ ดี ที่สองก็ซาบีอลองโซเหมือนกันนะครับ แต่เปิดคนละเวลาเนาะ ตอนบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ไอ ดี ที่สองประมาณสี่โมงครับ สำหรับสอง ไอ ดี ที่ได้ ซาบีอลองโซ ก็ คืน ไอ ดี ให้กับเจ้าของไปแล้วนะครับ ผมรับสมัครทุกๆวันจันทร์เพื่อทดลองสูตรวันพฤหัสนะครับ เปิดแพ็คใหม่วันพฤหัสที่เปิดรับก่อนหน้าหลายวันนะครับ ก็เพื่อให้เจ้าของ ไอ ดี ได้ เตรียม ไอ ดี แล้วก็เตรียมทองนะครับ เพื่อจะรู้ตัวว่าต้องใช้ทองเท่าไหร่ ในการจัดงบจัดสรรงบประมาณในการให้ผมเปิดให้นะครับ ส่วนใครที่ฝากไม่ทันนะครับ ก็สามารถฝากพิเศษได้ รับเปิดพิเศษวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับ สามารถจองล่วงหน้าได้เลยนะครับ ส่วน ไอ ดี ทดลองสูตรผมไม่รับจองล่วงหน้าเนาะ เพราะว่า เสียโอกาสกันหลายคนนะครับ ทุกคนครับ อยากสนับสนุนช่อง forfun Channel เป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนทำได้นะครับ เพียงแค่ไม่กดข้ามโฆษณาครับ แค่นี้ก็จะขอบคุณมากๆแล้วนะครับ ส่วนใครที่พอจะมีกำลังทรัพย์นะครับ อยากฝากพิเศษสนับสนุนช่อง forfun Channel ให้เปิด Iconic Moment ให้ ก็เชิญที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ สำหรับสูตรที่สองนะครับ เป็นสูตรที่เราเคยใช้กันหลายๆแพ็คที่ผ่านมาเนาะ ก็ อาจจะนำไปใช้กับ ไอ ดี อื่น อาจจะได้ตัวอื่นก็ได้นะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ ก็ลองเอาเอาไปใช้กัน ถ้าไม่ได้ก็ขออภัยทุกคนล่วงหน้านะครับ เพราะว่าไม่สามารถทำให้ได้ทุก ไอ ดี จริงๆครับ เอาไปเป็นแนวทางปรับใช้กับ ไอ ดี ตัวเองนะครับ ถ้าออกอีกตัวหนึ่งเราก็ลองขยับสูตรดู ปรับสูตรแก้สูตรดูนะครับ สูตรไม่ฟิกไม่ตายตัวเนาะ ก็แจ้งกันไปทุกคลิปนะครับ เปิดไม่ได้อย่าหัวร้อนครับ เปิดไม่ได้ก็หยุด ถ้าไม่หยุดก็อยู่ที่มือเราแหละครับ ว่าจะกดต่อหรือทรัพย์เรายังมีอยู่นะครับ ก็ต้องลงทุนให้พี่โคเขานะครับ ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องมีต้นทุนของเขานะครับ ในการ ผลิตเกมให้เรานำมาได้เล่นนะครับ ก็ต้องเก็บค่าเช่ากันเพิ่มขึ้นเนาะ แต่ถ้ามันเยอะไปก็หยุดดีกว่านะครับ ผมก็ไม่สนับสนุนให้ลงทุนเยอะเนาะ มาครับ สูตรต่อไปกัน สูตรต่อไปของเราที่ได้คือ สูตรดั้งเดิมครับ สอง สอง เปิดดูข้อมูลลูมินิเก้ครับ สองครั้ง แล้ว จบที่เปิดดูข้อมูล เลวันดอฟสกี้ครับ สองครั้ง ผลที่ได้คือ ออกซาบี้อลองโซอยู่ดีนะครับ ก็ ก็พยายามตามแก้ตามจบกันอยู่นะครับ ให้ได้ลูมินิเก้กันนะครับ ผมก็อยากให้ได้ บางคนหมายปองแล้ว พี่ผมอยากได้ลูมินิเก้ แต่ผมเปิดให้ยังไม่ได้เนาะ ก็ต้องขออภัยน้องๆที่ฝาก ไอ ดี ทดลองสูตรนะครับ ก็จะพยายามกันต่อไปเนาะ สองสูตรนี้ลองเปิดสลับกันดูนะครับ กับอีกสูตรหนึ่งคือ สอง ตัวเดียวเนาะ กดดูข้อมูล iconic moment ตัวไหนก็ได้นะครับ สองครั้งเนาะ แล้วก็เปิดสลับกันดูนะครับ ลอง สองสาม สูตรนี้ดู ยึดเป็นสูตรหลักของแพ็คนี้นะครับ ไอ ดี นี้ขอบคุณ ไอ ดี ทดลองสูตรน้องโจกิติพงษ์เพชรเสน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ทุกคนครับ ช่วงนี้โควิดยังระบาดอยู่นะครับ ช่วยกันรักษาสุขภาพด้วยครับ และขอให้ทุกคนเปิดได้ไอคอนที่ต้องการนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ forfun Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย